รู้ไหมครับว่าบางทีเนี่ยเรื่องราวของนวัตกรรมที่มันสุดยอดมากๆเลย กลับซ่อนอยู่หลังชื่อที่แบบฟังแล้วงงๆชวนสับสนซะอย่างนั้น
โอเค เรื่องนี้มันเริ่มมีความลึกลับนิด ๆ ครับ คือพอเราลองไป search หาคำว่า RIFFAI เอ๊ะ ผลที่ได้กลับกลายเป็นว่ามีหลายบริษัทเลยนะ ที่ประสบความสำเร็จ แต่แต่ละที่ก็ทำธุรกิจแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย ก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาเลยครับว่า ตกลงแล้ว RIFFAI ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือใครกันแน่ เนี่ยแหละครับ คือปมปริศนาที่เราจะมาตามแกะรอยกันในวันนี้
อย่างแรกเลยนะครับที่เจอคือชื่อของคุณอิดริส เอลรีฟายครับ คนนี้เขาเป็นผู้ประกอบการด้านฟินเทคที่ดังมากในตะวันออกกลาง เป็นคนก่อตั้ง Fetcher แล้วตอนนี้ก็บริหาร Flow 48 ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องดาวเทียมเลยสักนิดเดียวถูกไหมครับ
อ่ะ ถัดมาอีก เราก็ไปเจอ RIFFAI ครับ อันนี้เป็นเครื่องมือ AI เลยนะ ที่เขาบอกว่าสร้างแอปแบบ full stack ได้ แค่เราพิมพ์บอกไปง่าย ๆ ว่าอยากได้แอปแบบไหน ซึ่งก็คนละเรื่องกับดาวเทียมไปเลยเหมือนกัน และในที่สุดครับ เราก็มาเจอความเป็นไปได้ที่ 3 และนี่แหละครับ คือคำตอบที่ถูกต้องที่เราตามหา RIFFAI บริษัท Deep Tech ที่โฟกัสเรื่องภาพถ่ายดาวเทียมกับ AI โดยเฉพาะเลย เอาละครับ มาดูกันให้เคลียร์ๆชัดๆ ไปเลยดีกว่า จะเห็นเลยว่าถึงชื่อจะคล้ายกันมาก แต่ทั้ง 3 อันนี้คือคนละเรื่องคนละอย่างกันเลยนะครับ และเรื่องที่เราจะมาลงลึกกันในวันนี้ก็คือตัวสุดท้ายนี่แหละ RIFFAI สตาร์ทอัพด้านดาวเทียมและ AI ครับ พอเราเคลียร์เรื่องชื่อกันไปแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลามาทำความรู้จักกับ RIFFAI ตัวจริงเสียงจริงกันสักทีครับ รวมถึงคนที่มีวิสัยทัศน์ที่อยู่เบื้องหลังบริษัทนี้ด้วย เรื่องราวของ RIFFAI นี่ต้องบอกว่าเริ่มต้นได้น่าสนใจแล้วก็เร็วมากๆเลยครับ ย้อนไปแค่ปี 2567 เอง คุณกรดดาษเกษนุ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นนักศึกษาวิศวะอยู่เลยนะ เขาเริ่มทำวิจัยเรื่องการใช้ AI กับดาวเทียมเพื่อดูเรื่องไฟป่าสำหรับตลาดคาร์บอน แล้วไม่น่าเชื่อว่าในปีเดียวกันนั้นเอง RIFFAI ก็ถูกก่อตั้งขึ้นที่สิงคโปร์เลย แล้วแป๊บเดียว กรกฎาคมปีถัดมาก็ไปจดทะเบียนบริษัทที่อังกฤษอีก คือเห็นเลยว่าเขาวางโครงสร้างเป็นระดับโลกตั้งแต่แรกเลยครับ แถมทีมยังได้เข้าร่วมเครือข่ายผู้นำเยาวชนด้านสิ่งแวดล้อมอาเซียนญี่ปุ่น หรือ AJYLN 2.0 ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ด้วย
และแน่นอนครับ เบื้องหลังความสำเร็จก็ต้องมีทีมงานที่แข็งแกร่ง นี่คือทีมหลักของเขาเลยครับนำโดยคุณกลดดาษเกษนุ คุณตินไทยบุตรศรีตา คุณพัทรพงษ์ดวงคำ และคุณพุทธิพัฒน์จิระวัฒนพลิน สังเกตดูนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยโหพื้นฐานด้านเทคนิคกับวิทยาศาสตร์นี่แน่นปึกเลย ซึ่งนี่แหละครับคือรากฐานที่สำคัญสุดๆ ของบริษัทนี้เลย โอเคครับ จากเรื่องคนเรามาเปลี่ยนโหมดมาดูเรื่องเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังภารกิจของ RIFFAI กันบ้างดีกว่า ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่ามันซับซ้อนนะ แต่จะพยายามเล่าให้เข้าใจง่ายที่สุดเลยค่ะ
เอาละครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจ keyword สำคัญกันก่อน นั่นก็คือคำว่า การสังเกตการณ์โลก หรือที่เขาเรียกกันว่า Earth Observation พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือการที่เราเฝ้าดูโลกของเรานี่แหละครับ ดูระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพ เคมี หรือชีวภาพ ผ่านเทคโนโลยีสำรวจระยะไกล ซึ่งหลักๆ เลยก็คือภาพถ่ายจากดาวเทียมนั่นเอง เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เราเข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แล้ว RIFFAI เขาทำงานยังไง จริง ๆ กระบวนการที่มันดูซับซ้อนเนี่ย สรุปออกมาได้เป็น 3 ขั้นตอนง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ 1. คือรับข้อมูลเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแบบเรียลไทม์ข้อมูล GIS หรือพยากรณ์อากาศ 2. วิเคราะห์ด้วย AI ซึ่งเขาใช้โมเดลที่เป็นสูตรเฉพาะของตัวเองเลย และ 3. ส่งมอบข้อมูลเชิงลึกออกไป ก็คือการบอกได้ว่าอะไรเป็นอะไร วัดปริมาณได้แล้วก็คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้ด้วย
และอะไรที่ทำให้การวิเคราะห์ของเขามันทรงพลังขนาดนั้นคำตอบอาจจะอยู่ที่ตัวเลขนี้ครับ ดูสิครับหมื่นเอิดพันบวกบวก นี่คือจำนวนพารามิเตอร์ที่ AI ของ RIFFAI ใช้ในการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมแค่ครั้งเดียวนะครับ เพื่อจะตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม กับโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสำคัญ คือตัวเลขนี้มันบอกทุกอย่างเลยครับว่าการวิเคราะห์ของเขามันลึกแล้วก็ซับซ้อนขนาดไหน
แล้ว AI ของ RIFFAI มันเจ๋งกว่าคู่แข่งยังไง ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถ้าเป็นโมเดลอื่นๆ ส่วนใหญ่เขาจะใช้การวิเคราะห์แบบเชิงฟิสิกส์หรือไม่ก็ภาษาใช่ไหมครับ แต่ RIFFAI เนี่ยเขาใช้แนวทางที่เรียกว่า Deep Learning แบบ Hybrid หรือแบบผสมผสาน คือเอาของดีมารวมกัน เขาเอา CNN ที่มันเก่งเรื่องการจำแนกภาพแบบเป๊ะๆ มาบวกกับ LSTM ที่มันเชี่ยวชาญเรื่องการดูการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลตามเวลา พอสองอย่างนี้มารวมกัน ผลลัพธ์ก็คือความแม่นยำที่เหนือกว่าไปอีกขั้นเลยครับ
เอาล่ะครับ เราเห็นเทคโนโลยีสุดล้ำกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เทคโนโลยีที่น่าทึ่งเนี่ย มันถูกเอาไปใช้ทำอะไรในโลกความเป็นจริงได้บ้าง มันสร้างผลกระทบอะไรได้บ้าง
คือความสามารถของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆนะครับ แต่มันพิสูจน์ได้จากงานวิจัยที่ตีพิมพ์จริง ๆ อย่างที่เห็นนี่คือส่วนหนึ่งจากงานศึกษาของเขาเลย ที่แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถตรวจจับพื้นที่น้ำท่วม แล้วก็วิเคราะห์ผลกระทบในภาพใหญ่ได้สำเร็จจริง ๆ
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องน้ำท่วมนะครับ เทคโนโลยีของเขานี่คือไปได้ไกลกว่านั้นเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพลังงานหมุนเวียน ช่วยเลือกพื้นที่ ช่วยพยากรณ์อากาศ เรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยอย่างการตรวจจับไฟป่า การเปลี่ยนแปลงชายฝั่ง หรือจะขยับไปที่เรื่องความมั่นคง การป้องกันและข่าวกรองก็ยังได้ ไปจนถึงการวางผังเมือง และที่สำคัญมากๆเลยก็คือตลาดคาร์บอน ที่ใช้ตรวจสอบโครงการปลูกป่า คือมันครอบคลุมและเก่งกาจมากๆเลยครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า RIFFAI ไม่ใช่แค่สตาร์ทอัพเทคโนโลยีธรรมดาทั่วไปนะ แต่พวกเขาคือส่วนหนึ่งของคลื่นลูกใหม่ เป็นกลุ่มบริษัทระดับโลกที่ขับเคลื่อนด้วยภารกิจที่มันยิ่งใหญ่และชัดเจนมากๆ แล้วสิ่งที่มาย้ำภาพความเป็นบริษัทระดับโลกของเขาเลยก็คือ ทีมงานนี่แหละครับ ที่ไม่ได้นั่งทำงานอยู่แค่ที่เดียว แต่กระจายตัวกันอยู่ตามศูนย์กลางสำคัญทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ที่เป็น headquarter ลอนดอน กรุงเทพ เวียงจันทร์ หรือแม้แต่สแตนฟอร์ด ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดามากๆเลยนะครับสำหรับสตาร์ทอัพที่ยังอายุน้อยขนาดนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ระดมทุนด้วยซ้ำ แล้วมาดูข้อมูลนี้ครับ อาจจะทำให้หลายคนทึ่งไปเลยนะ RIFFAI ถูกจัดอันดับให้อยู่ที่ 113 จากคู่แข่งที่ยัง active อยู่กว่า 300 ราย ทั้งที่ย้ำอีกครั้งนะครับ ยังไม่ได้ระดมทุนอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำ แค่นี้ก็บอกอะไรได้เยอะแล้วครับ มันตอกย้ำให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเทคโนโลยี และก็ศักยภาพในตลาดของพวกเขาแบบชัดๆ เลย
เรื่องราวทั้งหมดของ IDEAFI เนี่ยก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่าสตาร์ทอัพที่นำโดยคนรุ่นใหม่ ที่เริ่มต้นจากนักศึกษา จะสามารถเข้ามาพลิกโฉมวิธีการปกป้องโลกของเราได้จริง ๆ หรือไม่ เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าติดตามมาก ๆ เลยครับ